ยอมหักไม่ยอมงอสื่อแฉเรอัลมาดริดขอย้ายลีกเหตุไม่พอใจลาลีกา เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนของศึกลาลีกาสเปนเลยทีเดียวครับสำหรับกรณีของเรอัลมาดริดครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปนนะครับที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังพิจารณาครับในการย้ายออกจากลาลีกาเพื่อไปเล่นในลีกอื่นอย่างต่างแดนครับ โดยจากรายงานนะครับมีการระบุนะครับว่าพลพรรคราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยไม่พอใจมาตรฐานการตัดสินของศึกลาลีกานะครับซึ่งถูกจุดประกายขึ้นจากการที่จูดเบลลิงแฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเนี่ยถูกไล่ออกในเกมที่พบกับโอซาซูน่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับโดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับโดนไล่ออกจากสนามในนาทีที่สามสิบแปดนะครับหลังจากที่ถูกผู้ตัดสินกล่าวหานะครับว่าแจกถ้อยคำเป็นของชำร่วยให้กับผู้ตัดสินนะครับโดยรายงานของผู้ตัดสินที่เขียนส่งคณะกรรมการผู้ควบคุมระเบียบวินัยนะครับระบุว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยถูกไล่ออกจากการพูดแจกกล้วยให้กับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ขณะที่จูดเบลลิงแฮมนะครับก็ได้ออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับบอกว่าไม่ได้แจกถ้อยคำอันหยาบคายให้กับผู้ตัดสินแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเพียงแค่การสบถคำธรรมดาเท่านั้นตามประสานักฟุตบอลที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมเท่านั้นเองครับ ทางด้านของคาร์โลอันเชลตินะครับกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับก็ออกมาแย้งความคิดของผู้ตัดสินนะครับโดยชี้ว่าเชิ้ตดำรายนี้เนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ถ่องแท้และก็ไม่ดีพอนะครับซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ ทำให้ทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับต้องออกมาตอบโต้การตัดสินอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็เตรียมยื่นเรื่องอุทธรณ์ใบแดงของจูดเบลลิงแฮมด้วยครับโดยนอกจากใบแดงของจูดเบลลิงแฮมแล้วนะครับทางฝั่งผู้บริหารของเรอัลมาดริดยังรู้สึกไม่เป็นธรรมนะครับกับอีกหลายๆจังหวะในเกมดังกล่าวนะครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกับโอซาซูน่านะครับมีหลายจังหวะที่น่ากังขานะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ทีมเสียจุดโทษรวมไปถึงอีกหลายๆจังหวะนะครับที่ทีมควรที่จะได้ฟาวล์หรือว่าควรได้จุดโทษแต่กลับไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับโดยก่อนหน้านี้นะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เพิ่งจะได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมการตัดสินที่ร้ายแรงนะครับหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อเอสปันยอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อสองสัปดาห์ก่อนด้วยครับล่าสุดนะครับสปอร์ตสื่อดังจากแดนกระทิงดุนะครับก็ออกมารายงานข่าวระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะตัดสินใจนะครับย้ายไปเล่นในลีกอื่นในทวีปยุโรปนะครับเพื่อลดความขัดแย้งเกี่ยวกับการตัดสินในศึกลาลีกาสเปนครับโดยทั้งนี้นะครับมีสามลีกที่อยู่ในข่ายนะครับได้แก่กาโชเซเรียอาอิตาลี ลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสและก็ศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันครับ อย่างไรก็ตามครับการย้ายลีกของเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าพวกเขาจะต้องได้รับการอนุมัติจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับรวมถึงลีกที่พวกเขาต้องการเข้าร่วมนะครับนอกจากนี้สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าก็ต้องให้การรับรองแก่ทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการย้ายลีกย้ายถิ่นฐานด้วยครับ และจนถึงตอนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับว่ากรณีของจูดเบลลิงแฮมจะมีคำตัดสินออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเจ้าตัวถูกตัดสินออกมาว่าผิดจริงนะครับก็อาจจะถูกลงโทษแบนยาวเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกรณีของเดียโก้คอสตานะครับอดีตกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่เคยถูกแบนถึงแปดเกมมาแล้วนะครับหลังจากที่ด่าทอผู้ตัดสินเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของเรอัลมาดริดนะครับพวกเขาจะลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับโดยจะเปิดรังซานติโกเบนาเบลนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับหลังจากนั้นครับเรอัลมาดริดจะกลับมาเล่นในลีกนะครับจะกลับมาเล่นในศึกลาลีกาสเปนด้วยการเปิดรังซานติโกเบนาเบลสองเกมติดต่อกันครับรับการมาเยือนของคิโรนานะครับทีมจอมเซอร์ไพรส์ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการอุทธรณ์โทษแบนของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีผลออกมาว่าโดนโทษแบนมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามครับส่วนกรณีการย้ายลีกของเรอัลมาดริดนะครับเชื่อว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนแต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าเรอัลมาดริดอาจจะย้ายลีกไปเล่นในลีกอื่นในทวีปยุโรปก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ